สวัสดีครับ วันนี้กูมองห้องพระและของสะสมนะครับ ก็จะพามาชมสมเด็จวัดระฆัง100 ปีนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มพิมพ์ทั่วไปนะครับ ก็เป็นแบบพิมพ์ต่างๆนะครับ ซึ่งรายละเอียดนี้ก็เดี๋ยวมาชมกันได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ก็ฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับ กูมองนะครับ ก็โดยการสแกน QR Code อันนี้นะครับ เพื่อที่จะไปพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการสะสมนะครับ ครับ ตามรายละเอียดของกลุ่มพิมพ์ทั่วไปของสมเด็จวัดระฆัง100 ปีนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ที่ปัจจุบันอาจจะยังไม่ได้รับความนิยมในการสะสมนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายพิมพ์นะครับ ก็มีพิมพ์อกใหญ่ พิมพ์หลังเต่า พิมพ์เศียรรูปไข่นะครับ พิมพ์ลึกนะครับ พิมพ์ซุ้มมีตึงนะครับ ก็การที่ยังไม่ได้รับความนิยมก็อาจจะเป็นที่อันนี้ก็อ้างอิงจากหนังสือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของตัวผู้รวบรวมผู้เขียนนะครับ ก็สันนิษฐานว่าเนื่องจากมีการสร้างที่สับสนนะครับของที่มาพิมพ์นะครับ ก็จะมีหลากหลายข้อมูลนะครับ แล้วก็อาจจะมีพระที่พบเห็นส่วนน้อยนะครับ ที่บรรจุอยู่ในกล่องเดิมของวัดนะครับ แล้วก็มีการนำพิมพ์เหล่านี้เนี่ยไปจัดสร้างที่วัดอื่นๆอีกหลายวัดภายหลังปี 2515 นะครับ มีการทำปลอมซื้อขายปะปนอยู่กับพระแท้อยู่บ่อยครั้งนะครับ ก็อาจจะทำให้ยากต่อการศึกษาและสะสมนะครับของผู้นิยมพระเครื่องนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมนะครับ ก็แต่อย่างไรในการอนุรักษ์หรือจะทำหนังสือนะครับ ทางผู้เขียนก็ได้รวบรวมมาให้ชมกันนะครับ แล้วก็ผมก็ได้นำองค์จริงลองมาให้ดูด้วยนะครับ ก็อันนี้องค์แรกนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์เศียรรูปไข่นะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือจุดไข่ปลาเนี่ยก็จะอยู่เหนือฐานขึ้นมานิดนึงนะครับ นะครับ อยู่ระหว่างชั้นที่2กับชั้นที่3นะครับ จุดสังเกตนะครับ เนื่องจากที่ผมนำมาศึกษานะครับ ก็ จะเห็นว่าตัวซุ้มนะครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็นของเว้านะครับ ตรงนี้นะครับ นี่จุดไข่ปลาประจำของรุ่นนะครับ ก็จะอยู่ระหว่าง ฐานที่ 3 กับฐานที่ 2 นะครับ แล้วก็ อันนี้คือด้านหลังนะครับ อันนี้ผมวาง ส่วนองค์ต่อมาครับ ก็จะเป็น พิมพ์ลึกนะครับ พิมพ์ลึกลักษณะก็คือจะเศียรค่อนข้างจะ กลมใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีคอนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะครับ ลักษณะองค์พระแล้วก็ แขนนี่ก็จะอวบล่ำนะครับ จะมีการจัดกดพิมพ์ที่ชัดนะครับ อันนี้มีตาปั๊มแต่ก็ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งก็จะออกผิว เหลืองนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นตาปั๊มเหมือนกันนะครับ ลางๆนะครับ นี่นะครับ ก็นี้ก็จะเป็นกลุ่มพิมพ์ทั่วไปนะครับ ที่ยังไม่ได้ รับความนิยมในการเล่นหาเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นเหตุผลข้างต้นที่ ผมได้กล่าวไปจากหนังสือ ของท่านที่ได้รวบรวมข้อมูลมานะครับ ก็ถือว่านี้อาจจะเป็น ข้อมูลส่วนหนึ่งในการพิจารณานะครับ ในการที่จะศึกษา กลุ่มพิมพ์ทั่วไปหรือพิมพ์ต่างๆของ สมเด็จวัดระฆัง 100 ปีนะครับ ซึ่งที่ผมเห็นพิมพ์ที่มีคน จะเช่าหากันเยอะขึ้นก็จะมีเศียรรูปไข่กับซุ้มตึงนะครับ ตามรูปนี้ ถ้าซุ้มตึงนี่สังเกตก็จะเห็นชัดๆก็คือซุ้มเนี่ยจะมีจุดตรงนี้นะครับ นะครับ ซุ้มจะมีจุดก็เห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็เศียรรูปไข่ที่เห็นได้ชัดก็คือจุดไข่ปลานะครับ จะอยู่ระหว่างชั้นที่ 2 กับ 3 ตรงนี้นะครับ ก็จะต่างกันพิมพ์อื่นนะครับ ซึ่งมีอันนึงก็คือ พิมพ์หลังเต่านะครับ พิมพ์หลังเต่าแล้วก็พิมพ์อกใหญ่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นพิมพ์ทั่วไปที่ผมได้ลองเช่ามาศึกษาดูนะครับ ในลักษณะของพิมพ์นะครับ แล้วก็ผิวของพระนะครับ ก็ถ้าเทียบแล้วก็จะมีความคล้ายคลึงนะครับ กับตัวพิมพ์อื่นๆนะครับ แต่ลักษณะของตำหนิต่างๆ ก็จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งอย่างพิมพ์เศียรรูปไข่เนี่ยครับ ก็คือจุดไข่ปลาเนี่ยจะต่างจากพิมพ์อื่นไปเลยอะไรเงี้ยครับนะครับ ก็อันนี้จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการสะสมต่อไปในอนาคตนะครับ ว่าการนิยมเช่าหาจะมีการหามากขึ้นหรือเปล่า หรือว่าท่านไหนที่ต้องการเนี่ย ก็อาจจะเก็บรุ่นนี้ไปก่อน เพราะว่าราคาก็อาจจะไม่ได้สูงมากเทียบกับสมเด็จรุ่นพิมพ์ที่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ก็อันนั้นก็จะมีราคาค่อนข้างสูง แต่ถ้าท่านไหนที่เริ่มศึกษาก็อาจจะเก็บรุ่นนี้ไปดูเพื่อศึกษาก่อนก็ได้นะครับ เป็นข้อมูลเอาไว้สำหรับผู้ที่ชอบสมเด็จวัดระฆัง100 ปีนะครับ ก็สำหรับวันนี้กูมองห้องพระและของสะสมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ